อย่าถามลุง
ครับผมขอบคุณครับ
แหม
โอเคให้ลุงพัก
ผม นะครับ
อุตส่าห์ปิดกล้องอย่างดี
ผ่อน
ปิดก่อน
นึกว่าจะมีธุระผมจะซักผ้า
จะซักผ้าครับ
นายบอกว่าอะไร
อ่า
ไลฟ์สดว่าใครยิงปืน
อ่านะครับ
อ่า
นาย
ครับผม
นะครับ
ใครยิงปืนอะไรหลังบ้าน
อันมันได้ยินเมื่อคืนครับ ได้ยินแว่วๆแถวๆนี้แหละ ใกล้ๆนี่แหละ
ฝั่งไหน
แถวๆนี้ใกล้ๆเรานี่แหละ
ก็อยู่ในบ้านบ่ นายอยู่ในบ้านบ่
ไม่ผมออกมาข้างนอกนี่เดินออกมาพอดีถึงตรงนี้แล้วมันได้ยินเสียงปืนผมก็วิ่งเข้าบ้านเลย
อืม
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 คงจะเป็นยิงหนูนะ
ไม่ใช่หรอก
เอาเจ้า
ยิงหนูก็
อยู่ฝั่งไหน
ก็ใช่กับผมหน่อยเถอะ
แม่
ยิงหนูฝั่งไหน
เอาก็ถ้าหนูมันก็อยู่บนภู
ครับ
ก็บางทีก็
เราเป็นใครก็ได้ยินบ่
ลาตัดลาอะไร
ครับ
ได้ยินอยู่
อยู่ทางไหนครับ
อยู่ทาง
เดินไปทางไหน
นั่น ตรงหัวบ้านพ่อเบนน่ะ
อืม
เมื่อคืนน่ะ
นัดเดียวบ่
นัดเดียวได้ยิน
ปืนแก๊ปบ่มันปืนแก๊ปบ่ ไม่รู้เสียงปืนแก๊ป
ไม่รู้
มัน
บ่
ไม่รู้ปืนอะไร
แบบว่าปืนแก๊ปมันจะดังแบบแฮมๆเนาะ
เออปืนแก๊ปกับแป้ง
เออเออนั่นแหละแป้งอันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเหมือนลูก เหมือนปืนเขาทำเอาเนี่ย
อืม
เจ้านี่รู้เนาะ คอยได้ยินฟังแล้วคอยกันแล่นแล้วคอย
เอาเสียงเพราะว่าเขาไปยิงหนูบ่อยเด้นอนนาเขาก็ยิง
อืม อืม
ครับ
มันก็แปลก
นะครับโอเคนะครับ
แต่ก็มีอะไรบ้างนะ
ครับ
แล้ว
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
โอเคค่ะ
สวัสดี
ป้า
ขออนุญาต
ครับ
แตนนอนละบอก
จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะสวัสดี
ครับ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนี่นะครับ
มีธุระแป๊บหนึ่ง
ที่นะครับขอขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับนี่นะครับ
โอเคแยกย้ายนอนกันทุกคน ผมก็ง่วงแล้ว
โอเค ส่ง ลุงเข้านอนนะคะ
ก็
FC ทุกคน
นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นะครับผม นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับเอ๊ะแล้วไปดูลุ้นกันนะครับ ว่ามีอะไรต่อนะครับ
สวัสดีครับน้องโอ๊ต
นะครับ มาดูกันนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ อ้าว ลุงพันธุ์อ้าว
ไปแบบนี้ท่านบกพกอันหมอแบตใหญ่ๆท่านไปน้ำบ่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอันนี้ถุงขยะหรือถุงอะไร ถุงกระเป๋าป่ะอ๋อนึกว่าเป็นถุงขยะเห็นมันสีดำ
นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้นะครับ
ๆกระเป๋าสวยๆไปใส่
รถ
กระเป๋าสวยๆไปใส่
นะครับ
แม่ไหน
ขอบคุณนะครับนี่ครับ คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ย่างไปย่างมา